แล้วนี่คือทางลัดที่ทำให้คุณชนะใจคนที่คุณกำลังตามจีบได้เดี๋ยวนี้ครับนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยคุณต้องทำความเข้าใจว่าสมองของคนเราเนี่ย มันคิดเป็นเหตุเป็นผล นะครับคนเราจะคิดไตร่ตรองนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามแต่จะคิดเป็นฉาก step 1 2 3 4นะครับเวลาที่เราเจออะไรก็ตามแต่ที่เราไม่คุ้นชินครับเพราะเนี่ยเวลาเราวิ่งไล่ตามจีบใครสักคนหนึ่งเนี่ยครับ แน่นอนครับว่าเขายังไม่รู้จักเราเขายังรู้จักเราไม่ดีพอหรือเขาไม่ได้คิดว่าจะเอาเราไว้เป็นแฟนอยู่ในชีวิตครอบครัวอะไรก็ตามแต่เพราะงั้นเนี่ยเขาจะมีกำแพงเพราะเกิดความไม่คุ้นชินเมื่อไม่คุ้นชินก็จะใช้สมองที่มันเป็น ตรรกะและเหตุผลมากขึ้นครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเราใช้สมองที่มันเป็นตรรกะและเหตุผลมากขึ้นคนเราจะรู้สึกเหนื่อยง่ายครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาเขาอยู่ใกล้เราเนี่ยเขารู้สึกเหนื่อยง่ายเนี่ยเขาจะวิ่งหนีคุณครับเพราะงั้นวิธีการที่ทำให้เขาเนี่ย ไม่วิ่งหนีเราและรู้สึกดีกับเราทันทีนั่นคือการ ทำให้สมองของเขาเนี่ยคิดนอกเหตุเหนือผลครับ นะครับอีกทีนะครับเราจะต้องทำให้สมองของเขาคิดนอกเหตุเหนือผลคือยกเขาข้ามจากการที่คิดเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยโดยที่ไม่ต้องคิดเป็นเหตุเป็นผลแต่หลงรักเราได้เลยทันทีครับ step นี้เนี่ยเราเรียกว่าการทำ storytelling ครับการทำ story คือ เมื่อไหร่ก็ตามครับที่คนฟังเรื่องเล่าเนี่ย จะเชื่อ ว่ามันเป็นแบบนั้นทันที อีกทีนะครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่ คนได้ฟังเรื่องเล่าเนี่ยคนจะเชื่อ ว่ามันเป็นแบบนั้นทันทีโดยคิด ข้ามนอกกรอบนอกเหตุเหนือผลครับ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งครับนะ เราจะบอกว่าเราเคยคิดผิดเกี่ยวกับตัวเขาครับสองเราเจอจุดเปลี่ยนอย่างไรและสามเราประทับใจอย่างไรอีกทีนะครับเคยคิดผิดเกี่ยวกับตัวของเขา สองเจอจุดเปลี่ยนสามทำให้ประทับใจอย่างไรยกตัวอย่างเช่น คุณรู้ไหมครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยผมรู้สึกว่าทำไมคุณเป็นคนหยิ่งๆจังเลยทำไมคุณเป็นคนที่introvert จังเลยผมรู้สึกไม่ดีกับคุณเลยนะตอนแรกที่ผมได้เจอคุณเนี่ย แต่จนกระทั่งวันหนึ่งวันที่ผมได้เจอคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนแล้วคุณหัวเราะสนุกสนานเฮฮาคุณมีมุกขำๆคุณมีมุกที่ทำให้เพื่อนทั้งกลุ่มเนี่ยหัวเราะได้กันหมดเลย วันนั้นน่ะเป็นวันที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมคิดผิดที่มองคุณผิดไป มันทำให้ผมรู้สึกว่าทำไมคุณเป็นคนที่ร่าเริงคุณเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีผมรู้สึกประทับใจคุณอย่างยิ่งเลยในสิ่งที่ คุณแสดงออกมาในตัวตนของคุณจริงๆเพราะตอนที่เรามองคุณผิวเผินเนี่ยรู้สึกอีกแบบแต่พอได้รู้จักคุณจริงๆได้เห็น การใช้ชีวิตของคุณจริงๆมันทำให้ผมประทับใจมากและมันว้าวมาก กับการใช้ชีวิตของคุณ เห็นไหมครับจากรู้สึกว่าเป็นคน introvert เจอจุดเปลี่ยนว่าคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนและรู้สึกประทับใจอย่างไรเมื่อเราเล่าไปแบบนี้เนี่ยมันทำให้เขาเชื่อโดยสนิทใจทันที และมันทำให้เขารู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น มันเป็นเทคนิคขั้นเทพนะครับเมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราพูดให้เขารู้สึกดีกับตัวเองเขาจะรู้สึกดีกับเรา โดยทันทีและโดยอัตโนมัติครับแค่นี้คุณก็เปิดใจของคนคนนั้นได้แบบง่ายดายนั่นเองครับถ้าพวกเราชอบเนื้อหาสาระเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์หรือถ้าวันนี้คุณกำลังอกหักให้ทักหาครูคมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ